ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของสิทธิของประชาชนกับภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยคือแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ จากการปฏิบัติของหน่วยงานรัฐนะครับ ตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐ แล้วก็นำเสนอให้แก้ไขในสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นธรรมกับประชาชน แก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาฉายภาพให้เห็นถึงภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ พูดคุยกับท่านทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทรงพลคุณปณิสราสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านคะสำหรับภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ที่มีการเสนอแนะให้รัฐดำเนินงานให้ครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐค่ะ ตรงนี้เนี่ยแตกต่างจากการดำเนินงานแก้ปัญหาเชิงระบบอย่างไรบ้างคะ
ครับ เรียนว่าในในหลักการนะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนความ ไม่เป็นธรรมแล้วก็ภาระที่เกินกว่าความจำเป็น ปัญหาของประชาชนนะครับ
ครับ
ก็สองทางอย่างที่เคยเรียนมาคือหนึ่งประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับ
ฮะ
ซึ่งซึ่งขณะนี้เราก็มีเรื่องอยู่ในมือประมาณสามสี่พันเรื่องนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันสองห้าหกศูนย์เนี่ยในในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เขาใน รัฐธรรมนูญกำหนดว่า ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินแสวงหาข้อเท็จจริงเมื่อเห็นว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับมันเมื่อเห็นว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อน นัยยะก็คือหนึ่งเราเห็นจากการที่ประชาชนส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามา อันที่สองเนี่ย ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นความเดือดร้อนของประชาชนเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีผู้ร้องเรียนเข้ามานะครับ ในกรณีนี้ ก็เป็นการหยิบยกขึ้นมา ดำเนินการเองของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับซึ่งเราอาจจะมีภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น own motion
ครับ
การหยิบยกขึ้นมาเองการหยิบยกขึ้นมาดำเนินการเองส่วนใหญ่ เราก็จะหยิบยกเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่เราเรียกว่าการสอบสวนเชิงระบบการดำเนินการเชิงระบบ
ครับ
นะครับเพื่อแก้ปัญหา ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างเป็นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในการแก้ปัญหาเชิงระบบเนี่ยก็มีที่มาจากหลายที่มาด้วยกันเช่นหนึ่งเรื่องร้องเรียน ที่พี่น้องประชาชนร้องเข้ามาซ้ำๆกันนะครับอย่างเช่นเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้คือเรื่องน้ำประปาเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
เป็นหนึ่งในเรื่องร้องเรียนระดับต้นๆที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนเข้ามาจากหลายจังหวัด ทั่วประเทศนะครับเราก็เห็นว่า เราก็แก้ปัญหาเป็นกรณีกรณีไปนะครับตำบลใด หมู่บ้านใดอำเภอใดร้องเข้ามาแล้วก็แก้เป็นกรณีกรณีไปแต่ก็เห็นว่า เราน่าจะดูทั้งระบบว่าปัญหาของการให้บริการ น้ำประปา น้ำเพื่อการสาธารณูปโภคเนี่ย ซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยนะครับว่าจะต้องจัดบริการให้ประชาชนอย่างเพียงพอ เข้าถึงได้แล้วก็มีมีคุณภาพ เราก็ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ดำเนินการยกตัวอย่างนะครับเพื่อจะดูว่า ปัญหาในเชิงโครงสร้างปัญหาทั้งระบบเนี่ยที่น้ำประปา ยังมีปัญหาอยู่ในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดทั่วประเทศนี่มันคืออะไร เราจะต้องแก้ปัญหาได้ยังไงอันนี้คือเรื่องเชิงระบบนะครับหรือกรณีของกลุ่มเปราะบางก็เหมือนกันที่เรา อาจจะเคยคุยคุยกันไปแล้วเมื่อเราลงพื้นที่ ในหลายเขตในกรุงเทพมหานครหรือใน ต่างจังหวัดก็ตามก็เห็นว่ายังมีกลุ่มเปราะบางนะครับ พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะครับหรือคนไร้บ้านเนี่ยก็ยังยังเข้าไม่ถึงสิทธิเข้าไม่ถึงบริการของรัฐ ก็ ก็มีการร้องเรียนเข้ามาเป็นกรณีกรณีเราก็เลยหยิบขึ้นมาเป็นเรื่อง เชิงระบบเพื่อดูทั้งระบบว่าโดยอย่างกรณีของ กลุ่มเปราะบางเราก็ดูในกรุงเทพมหานคร เป็นหลักเป็นตัวอย่างนะครับว่าปัญหา รากฐานต้นเหตุของปัญหาคืออะไร แนวการทำงานปัจจุบันเขาดำเนินการอยู่อย่างไรนะครับเราควรจะเสนอปรับปรุงแก้ไขยังไงแล้วแล้วก็แนวทางในอนาคต ควรจะมีการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้การดูแลกลุ่มเปราะบางเนี่ยมีคุณภาพทั่วถึง มีคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ที่ดีขึ้นได้ยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องเชิงระบบนะครับ
ครับ
เพราะในเรื่องเชิงระบบเนี่ย ก็แล้วอีกอีกที่มาหนึ่งคือการที่หยิบยกประเด็นใดก็ตามที่เป็นปัญหาสำคัญของประชาชน ปัญหาในในเรื่องของน้ำท่วมนะครับผลกระทบน้ำท่วมปัญหา ของ ตลิ่งพังในแม่น้ำต่างๆปัญหา การสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงปัญหาเรื่องที่ดินโครงการที่ดินเรื่องเรื่องใหญ่ๆนะครับ
ฮะ
แม้แต่ปัญหาในเรื่องของการคืนภาษี อากรล่าช้าอะไรต่างๆก็มีการร้องเรียนเข้ามามันเรื่องเชิงระบบเนี่ยจะ ครอบคลุมเกือบทุกมิตินะครับของความเดือดร้อนของประชาของพี่น้องประชาชนรวมทั้งประเด็นที่เป็นประเด็นสาธารณะ ในในบางเรื่องนะครับสามารถหยิบยกขึ้นมาได้ส่วนเรื่องหมวดห้า หน้าที่ของรัฐเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เป็นฉบับแรกที่กำหนดให้มีบทบัญญัติที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆ
ครับ
จะมีบทบัญญัติเฉพาะ แนวนโยบายแห่งรัฐนะครับ
ครับ
แนวนโยบายแห่งรัฐแล้วก็ใน รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันสองห้าหกศูนย์ก็จะเป็นแบ่งเป็นสองหมวด แนวนโยบายแห่งรัฐก็ยังคงมีอยู่อยู่ในหมวดที่หกนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวนโยบายแห่งรัฐก็จะมีสภาพไม่ได้บังคับเช่นรัฐพึง ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ ที่แก้ไขปัญหาความยากจนนะครับใช้คำว่าพึง แต่พอในหมวดที่ห้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีสภาพบังคับ คือทุกมาตราใช้คำว่าต้องหมดนะครับแล้วก็ได้กำหนดหน้าที่เอาไว้สิบสองด้าน
ครับ อืม ครับ
เช่นรัฐต้อง ดำเนินการให้มีสาธารณสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ประชาชนเข้าถึงได้มีคุณภาพนะครับ รัฐต้องดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รัฐต้องจัดให้มีบริการการศึกษาที่มีคุณภาพประชาชนเข้าถึงได้มีการพัฒนา อย่างต่อเนื่องเป็นการศึกษาตลอดชีวิต เป็นต้นนะครับ รัฐต้อง จัดให้มีการสา บริการสาธารณสุขนะครับที่มีคุณภาพเข้าถึงได้ แล้วก็มีความยั่งยืนก็จะมีสิบสองด้านนะครับแล้วก็มีด้านอื่นๆการคุ้มครองผู้บริโภคมีด้านการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ครับ
มีด้านการจัดสรรคลื่นความถี่มีด้านการ ตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ภายในประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ เมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีหน้าที่ของรัฐในสิบสองด้านรัฐธรรมนูญก็กำหนดให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นผู้
ครับ
ตรวจสอบตรวจตรา
อืม
นะครับภาษากฎหมายก็ใช้ว่า ตรวจสอบว่าได้มีการดำเนินการได้ถูกต้องครบถ้วน
ครับ
ตามบทหน้าหน้าที่ของรัฐหรือยังนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติก็คือให้เราได้ ตรวจสอบตรวจตรานะครับโอเวอร์ไซต์หรือว่าการทำหน้าที่ ในแต่ละด้านซึ่งก็คือการให้บริการสาธารณะแต่ละด้าน
ครับ
การดำเนินนโยบายสาธารณะแต่ละด้านเนี่ยยังมีประเด็นอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องหรือต้องดำเนินการเพิ่มเติมโดยเฉพาะ กับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับว่ามันจะต้องมีการให้บริการการคุ้มครองบริโภคต้องขยายบริบทขึ้น แค่ไหนเพียงไรนะครับให้มีประสิทธิภาพสามารถที่จะคุ้มครองผู้บริโภคได้ทันทีบริการด้านการศึกษา ด้านสาธารณูปโภคด้านด้านสาธารณสุขก็เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็น เรื่องของ หมวดห้ามันหมวดห้านี้คือบริการสาธารณะคือหน้าที่ของรัฐ
อืม ครับ
นะครับในแต่ละหน้าที่ก็จะเกี่ยวข้องกับกับหลายหน่วยงานแล้วก็รวมทั้งเป็นมีลักษณะเป็นนโยบายสาธารณะด้วยก็จะมีสิบสองด้านที่กำหนดไว้ชัดเจน แล้วก็ในการดำเนินการ ตรวจสอบตรวจตราตามหมวดห้าเนี่ยรัฐธรรมนูญก็กำหนดว่า ในทุกกรณีเราจะต้อง มี ข้อเสนอแนะไปที่คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วคณะรัฐมนตรีก็จะรับทราบและสั่งการให้หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องไปไปดำเนินการส่วนกรณีเรื่องของหมวดห้าอย่างที่ผมเรียนว่า เป็นมิติต่างๆที่ที่ครอบคลุมอาจจะกว้างกว่าหมวดห้าแต่ในการมีข้อเสนอแนะหรือคำวินิจฉัยเนี่ยก็แล้วแต่กรณีบางกรณีข้อเสนอแนะหรือคำวินิจฉัยก็จะไปที่ในระดับกรมนะครับ ไปที่ที่อธิบดีของกรมที่เกี่ยวข้อง หรือไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกี่ยวข้อง บางกรณีก็ไปที่ปลัดกระทรวงถ้าหากว่ามันมีขอบเขต
ครับ
ของความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องที่กว้างขึ้นบางกรณีก็ไปที่รัฐมนตรี บางกรณีเราก็เสนอไปที่นายกรัฐมนตรี นะครับเพื่อให้พิจารณานำเข้าครม.เช่นกรณีเรื่องนอมินีที่เคยคุยกันไป
ครับ
เป็นการทำเรื่องเชิงระบบแล้วก็ ทำเพื่อเสนอแนะให้แก้ไขกฎหมายด้วยนะครับเราก็มี คำวินิจฉัยใน ส่งไปที่นายกรัฐมนตรีให้นายกรัฐมนตรีเอาเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อ พิจารณาสั่งการนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเหมือนและข้อแตกต่างของเรื่องเชิงระบบกับเรื่องหมวดห้าครับ
ครับ คือหมวดห้าเนี่ยมันมีบริบทคำหนึ่งก็คือบริการสาธารณะ บริการสาธารณะก็คือบริการที่รัฐเนี่ยจัดทำให้กับประชาชน เช่นถนนไฟฟ้าประปาอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเสมอภาคและเท่าเทียมกันพื้นที่ต่างๆเนี่ยต้องมีน้ำไหลไฟสว่าง
ครับ ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยน้ำก็ไม่ได้ไหลไฟก็ไม่ได้สว่างทุกพื้นที่นะฮะพอดีผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยอาจจะไปพบเองหรือประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับ
ใช่
ตรงนี้เองฮะเห็นว่ามีเรื่องของการไปดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำแล้วก็ประปาในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ
ใช่ครับอย่างที่ผมได้เรียนได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการที่เราหยิบเรื่องน้ำประปาขึ้นมาเป็นเรื่องเชิงระบบนะครับเพื่อจะ ดูทั้งระบบดูในเชิงโครงสร้างเนี่ยที่มาอันแรกก็มาจากการที่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องน้ำประปาเนี่ยเข้ามาใน เรียกว่าหลายหลายจังหวัดเกือบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งเมื่อวานผมก็ยังมีการรับเรื่องร้องเรียนในเรื่องของ
ครับ
น้ำประปาว่า น้ำประปาไม่มีคุณภาพน้ำขุ่นสีเหลืองบางทีสีดำนะครับใช้ไม่ได้
ค่ะ
เลยแล้วก็มีทั้งสารพิษเชื้อโรคปนเปื้อนนะครับมี บรรดาจุลินทรีย์อะไรทั้งหลายที่ที่เป็นจุลินทรีย์ที่ที่เป็นอันตรายกับร่างกายเชื้อโรคต่างๆนะครับรวมทั้งในแง่ของปริมาณด้วยหลายพื้นที่ที่ร้องเข้ามาเนี่ยน้ำประปาไหลสามวันหยุดสามวันหรือบางพื้นที่ ไหลหนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์บางพื้นที่ที่เรา ลงพื้นที่ไปนะครับ เอ่อเช่นที่ที่ตำบลโคกก่อหรือ จังหวัดมหาสารคามตำบลสำราญ จังหวัด กาฬสินธุ์เนี่ยประชาชนใน หลายหมู่บ้านหลายตำบลก็บอกว่าบางทีไม่ได้อาบน้ำเจ็ดวันนะครับไม่มีน้ำ
อืมค่ะ
ที่จะอาบก็เข้าไม่ถึงแล้วก็ประกอบกับเรื่องนี้ที่มาก็เป็นเรื่องที่ เป็นบริการสาธารณะนะครับขั้นพื้นฐานที่สุด แล้วก็ในการจัดสรรทรัพยากรน้ำเนี่ยก็ได้ทราบจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติว่าในการจัดสรรทรัพยากรน้ำในเรื่องน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยจะเป็นเรื่องที่มี ลำดับความสำคัญสูงสุดเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญทีนี้ในประเด็นที่สองสภาพของปัญหาในในเรื่องของ น้ำประปานะครับในปัจจุบันเนี่ยมี ประชาชนที่เข้าถึงบริการน้ำประปาทั่วประเทศเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย เข้าถึงโดยผ่านบริการของการประปาส่วนภูมิภาค ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยผ่านบริการน้ำประปาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เข้าถึง บริการของการประปานครหลวงก็คือเป็นเขต กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่ายังมีอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องประชาชน ที่ยังเข้าไม่ถึงบริการน้ำประปา เพื่อการสาธารณูปโภคแล้วก็ใน พี่น้องประชาชนที่เข้าถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จำนวนมากก็มีปัญหาในเรื่องของคุณภาพและปริมาณ เราก็เห็นว่านี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญว่าหลักการก็คือทำยังไงจะปรับปรุง ปริมาณและคุณภาพของ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับให้ดีขึ้นมาให้ได้มาตรฐานแล้วก็อีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเข้าไม่ถึง บริการน้ำประปาเนี่ยจะให้เข้าถึงได้ยังไง มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนในการที่จะขยาย เขตน้ำประปานะครับไม่ว่าจะโดยระบบของหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยให้ประชาชนได้ได้เข้าถึงได้นะครับ สภาพปัญหาที่สองก็อย่างที่ผมได้เรียนว่าคุณภาพและปริมาณนะครับที่ร้องเรียนเข้ามา
ค่ะ
ก็ มีมีเรื่องของคุณภาพและปริมาณคู่กันไปจำนวนมากอย่างที่ได้เรียนมีตะกอนเหลืองตะกอนดำ มีสารพิษมีเชื้อโรคนะครับ แล้วก็น้ำ ไหลไม่สม่ำเสมอ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็ ในพื้นที่ที่น้ำมีปัญหาหรือประชาชนไม่มีระบบน้ำประปาก็ใช้วิธีการซื้อ น้ำ กินน้ำใช้เองซึ่งก็มีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนี่ก็เป็นภาระ ของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด เอ่อท่านก็ทราบดีว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนี่ถือว่า เรื่องน้ำเนี่ยยังเป็นประเด็นที่สำคัญยังเป็นบริการสาธารณะที่สำคัญที่เราคงจะต้องช่วยเสนอแนะขับเคลื่อนนะครับให้ให้บริการน้ำเพื่อการสาธารณูปโภคเนี่ย ทั่วถึงมีคุณภาพแล้วก็ประชาชน สามารถเข้าถึงได้ด้วยค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนที่ที่ไม่สูงนะครับ ในประเด็นที่สามระบบน้ำประปาที่เราไปพบในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าระบบใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
ในกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีการประปานครหลวงนะครับที่ได้เรียนว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ ผู้ใช้น้ำก็ผ่านการประปานครหลวงอันนี้ก็อาจจะปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหาปัญหาไม่ได้มาเพราะเราในในเราที่อยู่ในกรุงเทพในเมืองหลวงจะเห็นว่าเราก็มีน้ำ ไหลไฟสว่างนะครับอยู่อยู่ทุกวัน
ค่ะ
แต่ในส่วนของการระบบที่สองคือการประปาส่วนภูมิภาคที่เขาดูแล
ครับ
ในส่วนภูมิภาคนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันที่สามซึ่งก็เป็นระบบ ใหญ่ก็คือระบบ การประปาสองระบบคือระบบการประปาหมู่บ้าน ซึ่ง ก็จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตนะครับแล้วก็ ระบบการประปาของอบตเองบางอบตเองก็ดำเนินการเองนะครับ ระบบที่ห้าก็คือระบบที่เทศบาลดำเนินการ แล้วก็มีการตั้งเรียกว่าเป็นเทศพาณิชย์ขึ้นมาดำเนินการ
ครับ
บริการน้ำประปาซึ่งตอนนี้เหลืออยู่แค่ห้าแห่ง
ครับ
ในทั่วประเทศปัญหาใหญ่ก็จะมาจากระบบ ประปาหมู่บ้าน มาจากการประปาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็มาจากเทศบาลนิดนะครับในเรื่องของทั้งคุณภาพและบริการแล้วก็ในปัจจุบันก็ใน แง่ของระเบียบราชการก็ล็อกเอาไว้ว่า ถ้าในพื้นที่ใดนะครับตำบลหมู่ หมู่บ้านอำเภอใดที่ใช้ การประปาของการของประปาหมู่บ้านหรือประปาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ก็ใช้การประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคไม่ได้คือต้องเลือกระบบใดระบบหนึ่งอันนี้ก็เราก็พบว่าเป็นข้อจำกัด
อืม ครับ
อย่างมากนะครับการประปาส่วนภูมิภาคอาจจะทำได้เพียงแค่ว่าขยายเขตเข้าไปข้างเคียงแต่พอขยายเขตประชาชนก็ต้องมีภาระในการที่จะซื้อมิเตอร์ติดตั้งนะครับซึ่งประชาชน รายได้น้อยในต่างจังหวัดก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องนี้เยอะตรงนี้เราก็จะดูว่าใน สี่ระบบในต่างจังหวัดนะครับไม่นับการประปานครหลวงเนี่ยจะมีการจัดระบบใหม่ยังไงนะครับให้ประชาชนมีทางเลือก แล้วก็ให้ระบบน้ำประปาโดยเฉพาะของการประปาส่วนภูมิภาคซึ่งซึ่งน่าจะมีเป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมีทรัพยากรในเรื่องนี้มากที่สุดเนี่ย ได้ขยาย การให้บริการได้มากขึ้น ส่วนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ยังคงมีบทบาทแต่ว่าใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเขาพอจะมีงบประมาณนะครับมีทรัพยากรต่างๆในการดำเนินการได้ อันที่สามคือเรื่องแหล่งน้ำเรื่องแหล่งน้ำปัจจุบันในการผลิตน้ำประปาเนี่ยก็จะเป็น แหล่งน้ำจากชลประทาน
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแหล่งน้ำผิวดินแล้วก็จะมีแหล่งน้ำใต้ดินน้ำบาดาลแล้วก็จะมีแหล่งน้ำจากเขื่อน อันนี้ก็จะมี ปัญหาหลายอย่างนะครับว่าในการที่
ครับ
จะผันน้ำจากแหล่งน้ำชลประทานเนี่ยที่เราไปพบในหลายพื้นที่เนี่ย มันจะต้องมีการ ลงทุนสร้างสถานีสูบน้ำแล้วก็วางท่อพอสมควรอันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ต้องใช้งบประมาณ ในระดับหนึ่งอันที่สองเนี่ยในการวางท่อมันจะ
อืม
จะพาดผ่านที่ที่อยู่ในการดูแลของหลายหน่วยงาน
ครับ
ของชลประทานของป่าไม้นะครับของกรมอุทยาน ตรงเนี้ยเราก็บางกรณีก็ของทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทด้วยเพราะท่อมันจะต้องไปพาดผ่าน ทางเขานะครับกระบวนการรวมทั้งที่ของการรถไฟ
ครับ
นะครับ กระบวนการในการขออนุญาตเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับในหลายกรณีก็อาจจะ
ฮะ
ยังไม่ได้รับอนุญาตยังยังรออยู่อันนี้เราก็ มีแนวคิดหลักซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปในตอนท้ายว่าการให้มีลักษณะ one stop service นะครับ
อืม
จะมีคณะกรรมการระดับชาติแล้วก็มีการเสนอให้มีการร่างกฎหมายที่ลักษณะเป็นกฎหมายแม่บทหรือ
ครับ
framework เนี่ย ที่การขออนุญาตทุกอย่างที่เกี่ยวข้องการขออนุญาตในพื้นที่ดินพื้นที่ของการรถไฟของป่าไม้เนี่ยให้ รวบยอดอยู่ในที่ที่เดียวภายใต้กฎหมายฉบับเดียว
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยทำได้รวดเร็วภายในหกสิบวันหรือไม่เกินร้อย
อืม
ร้อยยี่สิบวัน
ครับ
เป็นต้นในหลายกรณีรออยู่หลายปีก็ก็ยังไม่ได้รับการ อนุญาตนะครับก็มี
ครับ
ขั้นตอนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อืม
ประเด็นต่อมาก็คือ ในเรื่องของบูรณาการภาพรวมนะครับ
ฮะ
ก็ขณะนี้ในเรื่องของการดูแลน้ำเพื่อการสาธารณูปโภคเนี่ย ก็พบว่ายังไม่ได้มีนโยบายหรือยุทธศาสตร์ภาพรวม
ฮะ
ของประเทศ ก็มีนโยบายระดับหน่วยงานเช่นของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ แต่ว่านโยบายระดับภาพรวมเนี่ยไม่มี อันที่สองก็ไม่มีกลไก ที่จะดูแลเรื่องของน้ำเพื่อการสาธารณูปโภคนะครับ ตามรัฐธรรมนูญไม่มีคณะกรรมการระดับชาติไม่มีกรรมการยุทธศาสตร์อย่างที่อย่างที่ผมได้กราบเรียน แล้วก็ในระดับจังหวัดด้วยนะครับ ก็ ยังยังไม่มีกลไกในระดับจังหวัดที่ชัดเจน แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยเราไม่ได้มีแผนแม่บท Master Plan หรือว่าพิมพ์เขียว Blueprint ว่า ในพื้นที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พื้นที่ใดมีปัญหา จะแก้ปัญหายังไง จะโอนย้ายระบบประปาระหว่างการประปา
ครับ
ส่วนภูมิภาคกับการประปาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือระบบการประปาหมู่บ้าน
อืม
อย่างไรในพื้นที่ไหนใช้กรอบเวลายังไง แล้วก็ ยังไม่ได้มีแผนแม่บทว่าแล้วที่เหลืออีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ที่ พี่น้องประชาชนยังเข้าไม่ถึงบริการเนี่ยเราจะมีแผนยังไง จะใช้ระบบยังไงของการประปาส่วนภูมิภาคของอบต.ในพื้นที่ไหนอย่างไรนะครับ รวมทั้ง
ครับ
ใน master plan ก็จะต้องมีแผนที่แหล่งน้ำ ให้ชัดเจนว่าถ้าจะขยายระบบน้ำประปาและปรับปรุงระบบน้ำประปาที่มีอยู่ เนี่ย
ครับ
จะใช้แหล่งน้ำจากที่ไหนนะครับ แล้วก็
อืมครับ
พื้นที่ของ location ในการตั้งสถานีสูบน้ำเอาพื้นที่สองสามวันนี้มาประกอบกัน
อ่า
เพื่อจะเป็นพิมพ์เขียวเป็น blueprint ในในการดำเนินการนะครับ
ครับท่านครับอ่าตรงนี้เนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องลงไปดูนี่คือปัญหาของพี่น้องประชาชนขออภัยฮะเวลารายการน้อยเหลืออีกสองนาทีครับท่านครับช่วยสรุปนิดนึงว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยเราได้เราไปลงไปแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้คลายความทุกข์ความเดือดร้อนครับ
ที่ ครับ ก็ เรื่องสามสี่ประเด็นหลักนะครับก็หนึ่งเสนอให้มี
ครับ
การบูรณาการให้มียุทธศาสตร์ในระดับประเทศมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมการน้ำเพื่อการสาธารณูปโภค
ครับ
ขั้นพื้นฐานแห่งชาตินะครับ แล้วก็มีกลไกในระดับจังหวัด อันที่สองในส่วนของงบประมาณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีงบประมาณเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แล้วก็กรณีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องการจะเอาเงินไปสนับสนุนระบบน้ำประปาเนี่ยก็ยังไม่มีระเบียบก็เสนอให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ดำเนินการในในเรื่องนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็คือการเสนอให้มีกรอบกฎหมายอย่างเบ็ดเสร็จที่ผมได้เรียนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น
ครับ
one stop service ประการต่อมาคือการแก้ไขเฉพาะหน้าแก้ไขปัญหา ในเรื่องของระเบียบการขออนุญาตต่างๆให้มีความคล่องตัวมากขึ้นก่อนนะครับก็จะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างอย่างที่ได้เรียนไป ในประเด็นสุดท้ายก็คือที่ลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดก็พบพื้นที่ที่เป็นตัวอย่างที่มีปัญหาเร่งด่วนเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับเช่นที่ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองมหาสารคามที่ตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งประชาชนยังยังเข้า มีระบบน้ำแต่ว่าเข้าไม่ถึงระบบน้ำที่มีคุณภาพยังมีปัญหาอยู่มากเราก็ขอให้ทางการประปาเขตหกนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นร่วมกับทางจังหวัด
ครับ
มหาสารคามกาฬสินธุ์เนี่ยในการลงไปสำรวจแล้วก็ทำเป็น master plan ว่า อย่างที่ตำบลสำราญเนี่ยมีแหล่งน้ำใหญ่นะครับ อยู่แต่ว่ายังไม่สามารถจะเอาเอามาใช้ได้นอกจากนี้ที่ใกล้ๆเราสมุทรสาครนะครับ มีการทำแหล่งน้ำสถานีสูบน้ำแต่ว่ามีทางรถไฟกั้นกลางอยู่ ทำให้ไม่สามารถจะส่งน้ำไปยังพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของทางรถไฟได้เพราะ ติดประเด็นปัญหาเรื่องการขอใช้พื้นที่ทางรถไฟอันนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วน
ครับ
ที่เราขอให้ดำเนินการภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันซึ่งจะติดตามอยู่นะครับเพราะกรณีสมุทรสาครนี้ถ้าทำได้ก็จะทำให้ระบบน้ำประปาในสี่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีและนครปฐมเนี่ยได้รับการแก้ไขนะครับที่ยังเคยติดค้างมาเป็นเวลาหลายปีอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เรามุ่งแก้ก็ถือว่าคล้ายๆกับเชิงเป็นการ ปฏิรูประบบน้ำประปาเพื่อการสาธารณูปโภคนะครับของของประเทศเราเพื่อ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ได้รับบริการขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงมีคุณภาพแล้วก็เข้าถึงได้คือสามารถที่จะ จ่ายเงินให้บริการได้ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ประชาชนจ่ายได้ครับ
ครับเอ่อสุดท้ายครับประชาชนอยากร้องเรียนนะครับมีสายด่วนไหมครับ
ครับมีสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดหกนะครับ
ครับ
โทรได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการ ปรับปรุง หนึ่งหกเจ็ดหกด้วยนะครับกำลังจะทำโครงการที่เรียกว่า
ครับ
Smart Hotline
ฮะ
ก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ช่องทางนี้ได้สะดวกขึ้นนะครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินครับนี่คือเรื่องของสิทธิของประชาชนกับภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ